เรามาสำรวจผลโพลในภาพรวมของน้องๆว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะกับหัวข้อที่ว่าเห็นด้วยหรือเปล่ากับกระแสวัยรุ่นที่มักจะเสียตัวในวันสำคัญสำคัญค่ะช่วงนี้ก็มีหลายเทศกาลเลยนะคะคุณหมอ
ครับ
ความรักมักมีทางเลือกเสมอนะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องเลือกเดินให้ถูกทาง ก่อนไปฟังเลิฟติวเตอร์ชี้แนะ ต้องแวะมาดูผลโพลกันก่อนว่า เห็นด้วยหรือไม่กับกระแสวัยรุ่นมักเสียตัวในเทศกาลสำคัญ 29.36% บอกว่าเห็นด้วย 70.64% ไม่เห็นด้วย แล้วคุณหมอพันศักดิ์จะคิดเห็นยังไงล่ะครับ
คำว่าเสียตัวเนี่ยคนชอบนึกถึงฝากผู้ชายฝากผู้หญิงฝากผู้หญิงคิดว่าวันนั้นเป็นวันที่ผู้หญิงยอมมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้ชายถูกไหมครับ ถ้าเกิดมามองว่าในอดีตเลยวันไหนมากที่สุดรู้ไหม
วันไหนครับ
วันลอยกระทงนะปัจจุบันเป็นวันอะไรวันวาเลนไทน์
ค่ะ
ไอ้สองวันมันมีอะไรที่เหมือนกันเป็นวันที่แสดงว่ามันเกิดความรักขึ้นสมัยนั้นหนุ่มสาวที่รักกันเขาก็ไปลอยกระทงถูกไหม
อะไรคะ ค่ะ
ลอยกระทงแล้วมองกระทงว่าถ้ากระทงมันไม่คว่ำ เราน่าจะเป็นคู่ครองกันถูกไหมงานวิจัยที่ออกมานะครับเขาบอกผู้หญิงจะยอมมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้ชายเนี่ยมันมี3ปัจจัย
ครับ
อันที่1คิดว่าเขารักเรา อันที่2คิดว่าเราพร้อมแล้วจะเป็นของกันและกันตะกี้มีคนพูดจริงไหม
ค่ะ
และตัวแปรตัวที่สำคัญที่สุดคือบรรยากาศมันเป็นใจแต่ถ้าเกิดวันนั้นมีผู้ชายเดินมาบอกผมรักคุณนะผมรักคุณนะแล้วอยู่กัน2คนพูดใหม่ๆก็ เนี่ยตัวเองเป็นของเราได้ไหมผู้หญิงก็จะตอบยาเลยเดี๋ยวคนรู้รู้ได้ไงก็เราอยู่กัน2คน
ค่ะ นี
เดี๋ยวถ้าเกิดฉันท้องทำไงไม่เป็นไรผมเตรียมถุงยางไว้แล้ว
่ โอ้โหพร้อม
เพราะฉะนั้นผู้หญิงนะก็จำไว้ในเรื่องวันสำคัญทั้งหลายเนี่ยมักจะชอบมาถามว่าทำยังไงถ้าผู้ชายเขาขอมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอ่ะใช่ไหมครับก็ถามว่าเขาขอวันไหนล่ะขอวันที่เราอยู่กัน2
ทำยังไงคะ
ต่อ 2ไงล่ะคำตอบกลับคือแล้วไปอยู่เขา2 ต่อ 2ทำไมอ่ะ นั่นนะครับจำไว้นะครับไม่ว่าวันไหนถ้าไม่อยู่กับผู้ชาย2 ต่อ 2โอกาสเสียตัวมีไหมลูก ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี แต่ถ้าอยู่กัน2 ต่อ 2เมื่อไหร่โอกาสมีไหม
มี
มีสรุปว่ามันก็ไม่เสมอไปหรอกว่าในวันสำคัญนั้นนะครับวัยรุ่นส่วนใหญ่จะทำนะครับแต่จำนวนที่ทำเนี่ยมันมากขึ้นในปัจจุบันนี้จนกระทั่งทำให้เดือดร้อนเพราะฉะนั้นลูกๆอย่าทำกันนะจะมีอะไรได้มันต้องพร้อมที่จะรับผิดชอบแล้วใช่ไหม
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร